บันทึกทัศนศึกษา กำลังออกเดินทางจากวัดเกตุแก้วสามัคคี สถานที่แรกวัดเกาะแก้วบุญกว้างสามัคคี พักฉันภัตตาหารเช้า สถานที่ที่สองริมแม่น้ำโขง ชมวิวและเก็บภาพบรรยากาศริมโขง สถานที่ที่สามวัดโพธิ์ชัย กราบไหว้หลวงพ่อพระใส และฉันภัตตาหารเพล สถานที่ที่สี่ศาลาแก้วกู่ ชมวัตถุโบราณ สถานที่ที่ห้าวัดมัชฌิมาวาส จำวัดหนึ่งคืน สถานที่ที่หกวัดป่าบ้านตาด เยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์หลวงตาพระมหาบัว ความรู้สึกหลังจากที่ได้ไปทัศนศึกษา รู้สึกสนุกมากครับ ความรู้สึกหลังจากที่ได้ไป